สวัสดีครับ ปลดปลามองกันครับ หน้าหนาว บ่าวก่องก๋อยหาใส่มอง ได้พอได้กินอยู่ ในโอ่งก็มีพี่น้อง นี่ ในโอ่ง กำลังต้นปลดมาเนี่ย ในโอ่ง ปลดปลามองครับผม นี่บักหล้าก็มาเบิ่งพ่อปลดปลามองที่นี่ ตามุมมันกึ่งอยู่นี่ อัดไว้ให้แน่มือกล้อง ปลดปลามองก่อน บักหล้าพวกเด้อ ปลดปลามองพี่น้อง มาปลดปลามองนำกัน หน้าหนาว ปลาเข็งใหญ่ๆ ก็มีพี่น้อง บักหล้าก็ปลด อ้อ บักหล้า เห็นพ่อบ่ล่ะ แจ้งบ่ล่ะ
แจ้ง
เอาสะท้อนแสง สะท้อน อ๋อ ขอโทษขออภัยเด้อ ขาดสองมือ ลงน้ำที่สองที่คือว่านาย 5-6 นาที
เบิ่งลูกเบิ่ง พ่อใหญ่ปลดปลามองลูก เบิ่ง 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 เบิ่ง
ปลดปลามองน้ำหนาหนาวหนาว น้ำกำลังสิคอนสิบก
ลูกพ่อใหญ่นะ เห็นบ่นะ
มอง 3 เส้นกับ 2 เส้น เป็นมองใหญ่พี่น้อง ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง หลายกดปลาบ่ ปลาหน้าหนาวแล่นดีพี่น้อง มันคือปลาหน้าร้อน บ่อยากออกจากฝั่งเลยปลาหน้าร้อน ปลาหน้าหนาวมันตื่น มันไม่เป็นไร ตื่นออก ตำมองขึ้นเนื้อเลยพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ๆ เลย
นั่นน่ะ เบิ่งพ่อใหญ่ เบิ่งพ่อใหญ่ปลดมองนะลูก
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ด่างหนึ่ง อ่ะ
นั่น เอา เอา เอา
นี่ มองหน่อย มอง 2 เส้น กินกับปลากระเดือดพี่น้อง เฮ็ดแนวใดกิน เพราะว่าปลากระเดือดนี่ก้อย ผมบ่กินดิบดอกพี่น้อง ย้านโรคใบๆ ในตับ
คือมาทางพี้ล่ะพ่อ
ยากใบไม้ในตับ
คือมาทางพี้ล่ะ มันดำเลย
มันแจ้งบ่
แม่น บ่แจ้งเลยนี่
เฮ้ย นั่งโต๊ะพี้ก็ได้ตัว มือกล้อง ของพี่หุ่มพี่ เอาโต๊ะมา ขยับย้ายใส่ถ้วยไปอีกก่อน บ่แจ้ง
โอ้ เบิ่งละลูก
แจ้งบ่ โต๊ะ มือกล้องก่อน มือกล้องถ่ายลูกน้อย ปลดปลานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ แจ้งอยู่ข้างนี่
หากิน นี่ครับ ปลาก็ได้หลายตัวอยู่ดอก มองสองด่างพี่น้อง มองปลาน้อยก็ผ่านปลดพี่น้อง มอง 2 เซนครึ่ง หยังน้อ หำน้อ เฮ็ดหยัง
น้อ เฮ็ดหยังอะลูก
ออกมาสิปลดปลาบ่ เออ กล้องก็บอกเมื่อกี้ มือกล้อง
มือกล้องอะไรแต่นำลูก
บอกกับเอฟซีเนี่ยติ มือกล้องอยู่ดีมีแฮงให้ลูกจักคน ลูกคนเดียว กำลังได้ลูก
น่ะ
ลูกกำลังซุกซนมาก
พู้นเล่นป่องๆ แป่งๆ อยู่ ลูกเอ้ยลูก เบิ่งแหน่พู้น เล่นหยังบาดนี้ เอ้า เอ้า
ลูกปลดปลาบ่
อยู่บ่นี่ ปลาขาวยามเที่ยงเฮ็ดจั่งใด
จั่งใดก็เฮ็ดซะล่ะ
อยากอยู่บ่
เออ
เวลาปลดปลากับพ่อใหญ่
หลานั่งเบิ่งเลยเนี่ย หลาบ่ได้ปลดปลาแล้ว หลานั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่งพ่อใหญ่ปลดบ่ลูก
ปลาน้ำจืด สีสันบ้านเฮาคือเก่า หากินแบบธรรมชาติ หาได้ก็ได้กิน หาบ่ได้ก็อด ครับ
เอา เอา
หลายเติบพี่น้อง มือกล้องส่องเบิ่ง ในโอ่งก็มี ได้หว่างโล 2 โลอยู่ดอกพี่น้อง
เอา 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 ดื้ออย่าบาดนี้ ลูกเอ้ย
ถ่ายคลิปก็บ่ได้โดน ลูกหลานดื้อพี่น้อง หลานซุกซน
เมื่อกี้
หัวเป็นหยังคือบุบวะ
โหด <laughs> มันเฮ็ดหยัง หัวบุบจั่งใด โหด
หยังน้อ หำน้อ อยู่ปลดปลาบ่หำ นี่ ปลาปลดไว้ดอกนางน้อยอยู่ ห้วยนำไฮ่นำนาเด้อพี่น้อง บ่แม่นห้วยโดมห้วยใหญ่ คันห้วยโดมห้วยใหญ่สิหลายกว่านี้อยู่ บ่จักปลา
ไปปิ้งปลาให้ก่อน
ปลดเอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ เบิ่งตอนปิ้งปลาบัดนี้ เดี๋ยวปิ้งปลาก่อนครับ เบิ่งตอนปิ้งพี่น้องบัดนี้